เซ็ตผมก่อน
เบื้องหลังการถ่ายทำนะ ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเปิดการแสดง
วันนี้
festival ที่ Space 16 ชั้น
เขาเรียกว่า
16 ของ
Space 16
16 ครับ
เฮ้ย นี่วันนี้เราก็อยู่ที่แท็บ Blue Beans นะครับ
คือ festival ของเรานะครับ เราจะเริ่มการ festival กัน
มันไม่ลง
เรื่องเหี้ยของมันวะ เห็นมัน
ชอบเลย
โอ้
หลังจากที่ทำตัวเฮียเราก็มาดูสวนกันนะฮะ สวยงามมาก
ไม่สวยวะ
ก็เป็นปาร์คอาสยามนะแล้วนี้ก็อยู่กับวิว 360 องศาของสยามสแควร์ ตามในโบรชัวร์ที่เขาบอกนะว่า 360 องศา แต่ว่า 360 องศาเนาะไม่รู้ดิ มึงก็ยังไม่เลิกเล่นนะสัตว์
มันคือ festival
เดี๋ยวตีว่า